หลังจากที่เจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Elon Musk ได้รับชัยชนะในคดีของ Dogecoin ซึ่งได้ดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนเป็นอย่างมาก โดยหลังจากที่ศาลได้ทำการยกฟ้องข้อกล่าวหาที่มีการเปิดโปรโมชั่น Doge ของ Elon Musk และเทสลาได้ทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดหลังจากที่ได้รับชัยชนะการสนับสนุนเหรียญมีมของมันอย่างแข็งขันได้ทำให้ตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้งทำให้เกิดการคาดเดาว่าเหรียญมีมนี้จะมีมูลค่าถึง $0.1 หรือไม่ โดยหลังจากที่ศาลแขวงของสหรัฐประจำเขตทางใต้ของนิวยอร์กตัดสินใจให้ Elon Musk และเทสลาชนะคดีโดยศาลได้ทำการยกฟ้องคดีของ Dogecoin ที่ถูกกล่าวหาว่าทั้งสองทำให้ผู้ลงทุนเข้าใจผิด โดยทางโจทก์ได้อ้างว่าโพสต์และความคิดเห็นโปรโมทบนโซเชียลมีเดียของมันรวมถึงการเรียก Doge ว่าเป็นสกุลเงินแห่งอนาคตของโลกนั้นเป็นเท็จและเป็นการหลอกลวง แต่อย่างไรก็ตามศาลได้ระบุว่าคำกล่าวเหล่านี้เป็นแค่เพียงการทะเยอทะยานและการโอ้อวด ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่นักลงทุนสามารถพึ่งพาได้ โดยผู้พิพากษาได้ระบุคำกล่าวเหล่านี้ไม่ตรงตามเกณฑ์สำหรับการฟ้องร้องในข้อหาปั่นราคาตลาด ซึ่งสุดท้ายแล้วคดีนี้ได้จบลงด้วยความโปรดปรานของ Elon Musk นอกจากนี้เองคดียังกล่าวหาว่าเทสลาและ CEO ของบริษัทมีส่วนร่วมในแผนการปั่นราคาและการซื้อขายโดยใช้ข้อมูลภายในศาลพบว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่มีมูลความจริง และตัดสินข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่มีมูลความจริงที่ชัดเจน และการยกฟ้องดังกล่าวทำให้ศาลยุติการต่อสู้ทางกฎหมายที่มีมาอย่างยาวนานลง นับเป็นชัยชนะครั้งสำคัญสำหรับมันและการสนับสนุนเหรียญมีมยอดนิยมเหรียญหนึ่ง โดยหลังจากได้รับชัยชนะทางกฎหมาย Elon Musk ได้เพิ่มการสนับสนุน Dogecoin ต่อสาธารณะ ซึ่งจุดประกายความสนใจให้กับเหล่านักลงทุนอีกครั้ง ในโพสต์ล่าสุดบน X เจ้าพ่อเทคโนโลยีรายนี้ได้กล่าวถึงการกลับมาของการชำระเงิน Doge สำหรับสินค้าของเทสลาเมื่อได้รับคำถามจากผู้ใช้งานว่าเทสลาควรนำระบบการชำระเงิน Doge กลับมาหรือไม่ มันตอบเพียงว่าฉันทำให้เกิดการคาดเดาว่าเทสลาอาจนำระบบชำระเงินด้วย meme coin กลับมาใช้อีกครั้ง และอาจขยายไปถึงยานพาหนะของบริษัทในอนาคต และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของ Dogecoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 0.095 US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนการบวกเพิ่มขึ้นมา 0.60% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค Machine Learning ของเรานั้นบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลง โดยสัญญาณที่สำคัญอย่าง Fibonacci Fan ยังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหากร่วงลงมาที่ระดับราคา 0.0958 US ดอลลาร์ และแนวต้านที่สำคัญแนวต้านแรกอยู่ที่ระดับราคา 0.124 US ดอลลาร์ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว MACD หรือตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line และยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยศูนย์โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้ซึ่งดูเหมือนกับว่าทิศทางยังคงมุ่งหน้าที่จะเป็นเทรนขาขึ้นได้ในระยะสั้นในฝั่งของ Oscillator ของตัว Dogecoin เองล่าสุดตอนนี้เข็มชี้ไปที่มีแรงขายและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรามีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ